สวัสดีค่ะตินต้าค่ะเพิ่งเรียนจบจากแคลิฟอร์เนียที่อเมริกามานะคะพอกลับมาจากที่อเมริกาก็ติดใจรถ SUV ที่เป็นไฮบริดมากเลยค่ะเพราะว่าตาเนี่ยเป็นคนแอคทีฟมากต้องไปหาอะไรกินตีกอล์ฟขี่จักรย,ยานไกลๆต้องขับไปประมาณ2ชั่วโมงอย่างน้อยค่ะ พอไปถึงที่โชรูมาค่ะบอกเขาว่าเนี่ยต้าต้องใส่จักรยานได้สองคันถ้าใส่ไม่ได้เนี่ยต้าไม่ซื้อนะแล้วพอใส่ได้เนี่ยดีใจมากเลยค่ะรีบถ่ายรูปส่งให้ป๊าป๊าว่าเนี่ยขอคันนี้ค่ะซื้อเลยค่ะป๊าป๊าก็เลยบอกว่าเอาเลยรูปได้เลยขับรถคันนี้นะคะเป็นผู้หญิงคนเดียวก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะไปถึงไหนถึงกันค่ะแต่เพราะว่าช่วงล่างเนี่ยแน่นมากๆค่ะ เวลาเข้าโค้งนะคะแทบไม่ต้องเบรกเลยค่ะเพราะว่ารถเนีย่ยหนึบมากเลยค่ะเกาะถนนดีมากๆค่ะเพื่อนบอกขับเก่งมากเลยอ <c oughs> จอดเพื่อนก็บอกว่าโอยจอดเร็วมากเลยความจริงคือไม่ได้เช็คกระจกเลยสามขับมองแต่จอเลยค่ะคำรถให้บิดนะคะที่ชอบที่สุดคือ1ก็คือความเงียบค่ะเงียบมากๆเลยค่ะแล้วก็อย่างที่2ที่ชอบก็คือประหยัดน้ํามันมากเลยค่ะมากเลยค่ะมากเลยค่ะเติมทีเดียวแล้วลืมไปเลยครับรถคันนี้นะคะตั้ก็แชร์ให้พี่อองใช้บ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปรับพี่อ,องกันดีกว่านะคะค่ะสวัสดีค่ะชื่อ,อองนะคะตั้งแต่กลับมาจากญี่ปุ่นก็ลองทํางานประจาดูแต่ก็รู้สึกว่าไม่ใช่ตัวเองอะค่ะอยากทําอะไรเป็นของตัวเองมากกว่าก็เลยออกมาทําธุรกิจขายบะจ่างออนไลน์ขนบะจ่างทีนึงก็คือแบบเกิน300ชิ้นอะช่วงเทศกาลนี่คนสั่งเข้ามาเยอะมากพคันนี้ขนได้สบายมากพื้นที่ข้างหลังน,นี้กว้างมากเลยค่ะ คันนี้พอเพื่อนมานั่งนี่คือเพื่อนชอบกันหมดเลยค่ะเพื่อนอยากจะซื้อตามเลยค่ะมีแต่คนอยากซื้อตามจริงๆแล้วรถคันนี้ก็ยังแบบว่ามีมมนรูฟด้วยคือหมาเราก็ชอบมากเลยนะทั้งสตัวใช่มันชอบแย่งกันดมค่ะแบบเวลาเราเปิดมากลิ่นอะไรจะเข้ามาเขาก็จะแบบเฮ้ยชอบแล้วก็แบบลมเย็นคันนี้ก็แบบมี Apple Carplay เนาะหลังๆเนี่ยชอบฟังพอดแคสต์ที่สำคัญที่สุดก็คือดูแมพด้วย โอ้ยเวลาน้กับป๊านี่จะต้องแบบว่าโทรเข้ามาตลอดเลยเนาะเป็นห่วงรละที่จอดรถที่สุดละกลัวหลงกลัวหลงกลัวหลงเอ้ากลัวหลงมาพอดีเลยอยู่ไหนแล้วจ๊ะตอนนี้มาถึงแล้วค่ะใกล้แล้วค่ะพอเขาเลือกเนี่ยผมก็สนับสนุนเต็มที่เลยเพราะว่ายังไงก็วางใจในโตโยต้อยู่แล้วครับ โตโยต้าเนี่ยเขามีทั้งคุณภาพและความทนทานนะครับแล้วเวลาใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆผมก็เลยรู้สึกวางใจมากเขาจะทําอะไรจะทํากิจกรรมอะไรเราก็ให้อิสระเขาเต็มที่ผมเชื่อว่าเขาจะมีความสุขบนเส้นทางของเขาเองได้เลยแท <laughs> นนี้ครับลูกๆเลือกเองครับผมก็สนับสนุนเอาเลยเต็มที่เลย